สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องธิดามณีนาคราชขอเป็นสะพานบุญ บอกบุญกับมหาเศรษฐีผู้ใจบุญและสายยานนาคราชและทุกสายยานนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมทำบุญบวงสรวง องค์ปู่อนันตนาคราช และองค์ปู่ดำบังบด ซึ่งในงานนะคะจะมีพิธีพุทธาภิเษก องค์หลวงพ่อทองคำประทานพร และก็มีการบวชเนคขมะและสมโภชตาตั้งนะคะวัดป่าผากลางดง ในวันที่ 4-5 เมษายน พุทธศักราช 2569 นั่นเองค่ะ และหากท่านใดสนใจนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งองค์ปู่ดำบังบดนะคะ ก็ได้สร้างเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ และยังมีนะคะ ตรงหน้าประตูฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมีการปั้นรูปองค์ย่านะคะ คู่กับองค์ปู่ดำบังบดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมรูปปั้นขององค์ย่านะคะ ซึ่งยังไม่เสร็จดี ท่านใดที่อยากร่วมบุญก็ขอเรียนเชิญร่วมสร้างองค์ย่าได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็จะแจ้งนะคะเลขที่บัญชีหากสนใจอยากร่วมบุญนะคะ ก็จะเอาไว้ตรงลิงก์ด้านคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในวัดกันนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็จะมีองค์ปู่อนันตนาคราชเจ็ดเศียรนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสนะคะ ว่าทำไมถึงสร้างองค์พญานาคหรือองค์ปู่อนันตนาคราชเจ็ดเศียรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปนะคะ ตรงเรียกว่าวัดป่าผากลางดงนะคะ ซึ่งเราจะไปสำรวจพื้นที่ข้างบนนะคะ ว่าเป็นวัดป่าผากลางดงจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งถนนที่เดินไปก็ทำคอนกรีตนะคะ แบบธรรมดานะคะ ที่สามารถเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่กว้าง ซึ่งด้านขวาก็จะเป็นต้นไผ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเนินเขานะคะ ซึ่งก็จะมีบันไดนะคะที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าผาทุกท่านนะ จะเป็นหน้าผา แล้วเราก็เดินไปริมหน้าผานะคะ ซึ่งจะมีทางเดินเล็กๆให้เราเดินนั่นเองนะคะ ขณะที่เราเดินไปฝั่งขวาก็จะเป็น หุบเขานะคะที่ลงไปข้างล่าง ฝั่งซ้ายก็เป็นหน้าผานะคะ ตรงนี้จะมีศาลปู่ย่าด้วยนะคะ ก็บอกกล่าวปู่ย่าเรียบร้อยเนาะเราขออนุญาตมาสำรวจพื้นที่เพื่อเผยแพร่นะคะ วัดให้ ผู้ที่มีบุญ มีกุศลทั้งหลาย หรือไสยานาคราชเพื่ออยากจะมา ปฏิบัติธรรมนะคะ ซึ่งสถานที่เป็นสถานที่สัปปายะมากค่ะทุกท่านนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามา เวลาประมาณสัก 16 นาฬิกานะคะ 4 โมงแล้วพระอาทิตย์ ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ วัดก็จะเป็นหน้าผานะคะ หน้าผาอยู่ฝั่งซ้าย เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินเข้าไปข้างในก็จะเจอ ศาลานะคะ หรือศาล ตรงนี้นะคะ เป็นศาลปู่ย่านะคะ ปู่ย่าเราผ่านมาแล้วก็ บอกกล่าวนิดนึงนะคะ เราก็บอกกล่าวเรียบร้อยแล้ว ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ จะมีรูปปั้น เหมือนโยคีฤาษีอยู่ฝั่งซ้ายแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เราก็ไม่ได้สัมภาษณ์นะคะว่า สร้างนานหรือยังนะคะ เราเดินต่อมาก็จะเจอกับศาลานะคะ ซึ่งอาจจะไว้ ปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงกลางดง หรือเรียกว่าผากลางดงนั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าผาที่สูงชันมากค่ะทุกท่านนะคะ แล้วรอบบริเวณก็จะเป็นป่าไผ่นั่นเองนะคะสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นสถานที่สัปปายะนะคะ ทุกท่านเงียบสงบมากค่ะ รู้สึกว่าได้สัมผัสกับพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างมากค่ะ รู้สึกเย็นนะคะ เย็นแล้วก็ขนลุก มีพลังงานเข้ามาสัมผัสนะคะ เราจะไปตรงที่ พระพุทธรูปนะคะ องค์หลวงพ่อประธานพรนั่นเองนะคะ ซึ่ง ก็มีบริเวณรอบๆที่มองดูแล้วก็ สวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ เรียกว่า ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ สถาน เป็นองค์พระพุทธรูปนะคะ หลวงพ่อประธานพรนั่นเอง ซึ่งใครขึ้นมาตรงนี้นะคะ ท่านก็สามารถมากราบสักการะแล้วก็สามารถจะสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะ เย็นสบายรู้สึกได้เลยค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาสื่อสารกันนะคะว่าที่นี่ เป็นมายังไงอย่างไร จะสื่อสารออกมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านทุกคน ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพ็ชร ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระสงฆ์ ขอนอบน้อมแด่คุณบิดา ขอนอบน้อมแด่คุณมารดา ขอนอบน้อมแด่คุณครูบาอาจารย์ ทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมแด่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ขอนอบน้อมแด่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ขอนอบน้อมแด่พระพรหมยานปู่ฤาษีลิงดำ ขอนอบน้อมแด่องค์บรมครูทุกๆพระองค์ ปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ของข้าพเจ้ามาในทุกภพทุกชาติ ให้ข้าพเจ้าได้มีสติปัญญาญาณ รู้แจ้งในอริยสัจทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตและอนุญาตในการสื่อสารในโลกทิพย์ทั้งหลาย ในสถานที่ทั้งหลายหรือดวงจิตดวงวิญญาณใด ที่มีบุญสัมพันธ์และมีวาระสัมพันธ์กับข้าพเจ้ามา และมีสิ่งใดที่ท่านอยากจะบอกกล่าว หรือสื่อสารยังผู้ที่เป็นบุตรหลาน หรือผู้ที่มีบุญวาสนาต่อกัน เพื่อมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี ซึ่งกันและกันในภพภูมิในครั้งนี้ ข้าพเจ้าอนุญาต ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอนุญาตเราเทพไทยเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ที่สถิตปกปักรักษาวัดวาพระศาสนาทั้งหลาย เราพญานาคทุกๆพระองค์ ที่ดูแลมนุษย์และพระพุทธศาสนา ดูแลวัดวาอารามทั้งหลาย ณ สถานที่วัดป่าผากังดง บ้านผากังดง ตำบล ธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดเลย สถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตสื่อสารในการในครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าขออนุญาตท่านผู้มีฤทธิ์ เทพพรหมเทวดาที่รักษา สถานที่ทั้งหลายขออนุญาตสื่อสาร หากมีสิ่งใดที่ท่านพึงประสงค์ จะสื่อสารผ่านโอษฐ์แห่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออนุญาต และดวงจิตดวงวิญญาณใดท่านต้องการจะสื่อสารแก่ผู้ใด ข้าพเจ้าขออนุญาต ข้าพเจ้าเกิดมาชาตินี้ เพื่อที่จะ ได้บำเพ็ญบารมีทั้งหลาย และได้ใช้กายธาตุสังขารนี้ให้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิ่งใดที่จะพึงเป็นประโยชน์แก่วัดวาพระศาสนา ข้าพเจ้าขอเสียสละในครั้งนี้ และขอท่านทั้งหลายจงอย่าได้ทำอันตรายแก่กายสังขารแห่งข้าพเจ้าด้วยเถิดและบุญอันใดที่ข้าพเจ้าได้เคยสั่งสมมาอันมีทานศีลสมาธิและปัญญารวมทั้งบารมี10ในทุกบุญทุกกุศล ขอทุกท่านได้จงมีส่วนแห่งบุญข้าพเจ้า ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีแห่งองค์บรมครู ผู้ที่ ได้สื่อสารศาสตร์วิชาแห่งพระคาถามหาจักรพรรดิในครั้งนี้ ขอองค์บารมีหลวงปู่ดูพรหมปัญโยได้โปรดเมตตาแห่งองค์ญาณบารมี ในภาคทิพย์แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพราศีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอาคิทานัง วารังคันทังสีวริยจมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะนิสปรุติกายโยโสกรตยานาสตยาอวรตนาสิสวรตวโยสุปริติกายสิงจิชวรตายา สติกรตโยนะโสกรตโยนานาตโตยาสัมปรติยานะสังกรตยานังกรติยานังกรตบาดิสปรติยาพุชลาลาลโทวรตโยสัมปรติกายสังกยาเตวะสาวรตายาภเลนะสังกรตโยนังกรตยานังกยสปรติอายสกรตยาพุทธวรตังกายสัทธะอรหังพุทธาพุทธพุทธังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะนะมังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะนะมังรตยาสัญจิยะยะยสปรตยาสทารตยวานะสังกรตยานะสัทธายังอริยานาสันตาริเตยโสรตายสังกรตโยวัตเทวะพุทธารตายสังการิเตอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆนะโมพุทธายะสัทธาเทวานังสัทธังสุตวาพรหมาเทวานาคานังนะมามิหังสิทธิสิทธังสิทธิกัมมังปะการิยาสัทธาอาริยาจติรตายังกายเยกายะมหาเทวาพุทโธพุทธังพุทธนะมังอหังวันทาขอนอบน้อมบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตศรัทธาแห่งข้าองค์พระยาอนันตนาคราชผู้เป็นใหญ่ในแม่น้ำโขงทั้งหลายสิทธิอริยานังกายวจานังกาเรตาสัทธานังกายเยกายปัญญายานังปันทรติยาพุทโธพุทธังพุทธอหังวันทานาคะภควานะโมนะมังพุทโธพุทธังอหังวันทาสิ่งที่ข้าพเจ้าได้คิดและกระทำนี้ด้วยจิตอันเป็นกุศลด้วยข้าพเจ้านี้เป็นพญานาคแห่งเมืองบาดาลผู้มีฤทธานุภาพอันบังเกิดขึ้นด้วยจิตอันบำเพ็ญเพียรภาวนาที่ข้าพเจ้าต้องการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นบุรุษผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่สั่งสมมาด้วยจิตอันเป็นกุศลนี้ขอนอบน้อมบูชาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี้ขอนอบน้อมบูชาคุณพระรัตนตรัยด้วยใจอันนอบน้อมด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี้จะพึงบำเพ็ญเพียรบารมีเพื่อสั่งสมบุญญาบารมีพร้อมที่จะบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นเพศบริสุทธิ์และได้บรรพชาได้บวชอุปสมบทเป็นผู้บำเพ็ญเพียรและภาคเพียรจิตให้ได้หลุดพ้นในภพชาติแห่งองค์พญานาคทั้งหลายด้วยจิตศรัทธานอบน้อมในผู้ที่บำเพ็ญเพียรทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยใจด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี้ขอท่านทั้งหลายจงเมตตาได้สวดมนต์เจริญจิตภาวนาเมตตาแก่เราข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งฤทธิ์แห่งองค์พระยาอนันตนาคราชผู้ใดก็ตามที่ได้สวดมนต์รักษาศีลและเจริญจิตภาวนาบารมีญาณทั้งหลายที่จะได้บังเกิดขึ้นด้วยบุญด้วยกุศลที่ได้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเมื่อเวลามาถึงแล้วด้วยจิตอันบริสุทธิ์นอบน้อมขอยอมสละสมบัติอันเป็นทิพย์ทั้งหลายเพื่อจะให้ผู้มีบุญญาบารมีได้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายได้มาทำนุบำรุงพระศาสนาผู้ใดมีจิตศรัทธาพร้อมประพฤติปฏิบัติธรรมพร้อมเสียสละในการดูแลพระศาสนา ด้วยแก้วมณีนาคราชอันจะบังเกิดขึ้น ขอให้ดวงจิตดวงญาณบารมีผู้มีบุญทั้งหลาย สายญาณบารมีลูกหลานผู้จะบำเพ็ญเพียรในจิตในภาวนาในตนในการสร้างกุศลคุณงามและความดี ขอบุญบารมีจงบังเกิดขึ้นณกาลบัดนี้ ด้วยจิตนอบน้อมบูชาด้วยวันทา ด้วยแก้วมณีรัตนาอัญญาริน สิทธิอาริยานังกายวจานัง พุทโธพุทธัง สัทธาเทวานังอหังวันทา กายวาจะจิตตังอหังวันทา ได้บูชาแล้วด้วยใจด้วยจิตอันประเสริฐนี้ วันนี้วันที่ จิตใจผ่องแผ้วด้วยบุญด้วยกุศลบารมี <coughs> ด้วยเดชแห่งฤทธิ์แห่งอำนาจที่บำเพ็ญมา ด้วยเดชะตบะญาณแห่งข้า ด้วยจิตด้วยกายด้วยวาจาขอฤทธานุภาพผู้มีบุญญา ผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย ให้สิ่งที่ปรารถนาท่านทั้งหลายจงสำเร็จผล ผู้ใดเสียสละทรัพย์แห่งตน ผู้เกื้อกูลแด่พระศาสนา ให้ฤทธานุภาพแห่งข้าพระยาอนันตนาคราชผู้แผ่บารมีไพศาล ขอประทานพรให้ผู้บังเกิดจิตอันเป็นกุศลทั้งหลาย ที่สร้างบุญสร้างบารมีมาโดยเดชะบารมีญาณ ขอให้พรที่ข้าให้นี้จงสำเร็จแก่มนุษย์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีด้วยธรรม ด้วยจิตอันเป็นกุศลแห่งเกิดญาณบารมีทั้งหลาย ขออำนาจแห่งบุญกุศลและฤทธิ์แห่งองค์พระยานาคราช ที่มีตบะเดชะ ทรัพย์สมบัติแห่งบาดาล ข้าประทานให้กับลูกหลาน ผู้มีจิตตั้งมั่นและศรัทธาด้วยเจใจ ด้วยจิตด้วยใจด้วยจริง <coughs> สิ่งที่ปรารถนาใดๆ ขอให้ฤทธิ์แห่งข้าประทานให้ท่านทั้งหลาย จงสำเร็จผลทุกประการ ยะสานังกาเยปริตายา อุสานังกาเรตายาสังการเต ภราตายาสังเกวานาหาเก จริเตวนาหังกโรดาเสเตโรตโปเด ปุรตโปนาโกรติกาลิเตมาสิกายา ปุชชลตมะกโรตโยโสกรตา อิสรตนังกโรตมหาติ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หลังจากที่เราสื่อสาร ต่อภพภูมิแล้วนะคะ สถานที่แล้ว เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่า องค์ปู่อนันตนาคราชนะคะ ที่ท่าน มานิมิตกับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ท่านต้องการให้ ลูกหลานนะคะ มาสวดมนต์เจริญจิตภาวนา แล้วก็แผ่เมตตา ให้กับสถานที่นี้ก็คือวัดป่าผากังดง บ้านผากังดงค่ะตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนั่นเอง ท่านใดนะคะที่เป็นสายยานนาคราชนะคะ เชื่อว่าถ้าท่านมาที่นี่ท่านจะสัมผัสได้ในพลังงานนะคะที่อยู่ในสถานที่ แห่งนี้แล้วก็ ท่านบอกว่าผู้ใดที่ ทำนุบำรุงอายุพระพุทธศาสนานะคะ ดูแล สถานที่แห่งนี้นะคะ ท่านก็จะ เปิดโชคลาภให้กับเหล่าลูกหลานทุกคนนะคะ ช่วงต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์ ท่านเจ้าอาวาสนะคะ ว่าทำไม ท่านถึงสร้างองค์ปู่อนันตนาคราช เจ็ดเศียรเดี๋ยวทุกท่าน ไปรับชมพร้อมกันนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตร สายยานาคราชทุกท่านนะคะ วันนี้เมจิกอยู่ที่วัดป่าผากังดงนะคะ อยู่บ้านอะไรเจ้าคะ
บ้านผากังดง
บ้านผากังดง บ้านผากังดงอำเภอ
ตำบลธาตุ
อ๋อตำบลธาตุขึ้นอำเภอเชียงคานนะเจ้าค่ะ
อำเภอเชียงคาน
เจ้าค่ะ ตอนนี้เมจิกอยู่กับท่านเจ้าอาวาสขออนุญาตท่านแนะนำนิดนึงเจ้าค่ะ ชื่อเจ้าค่ะ
ชื่อพระอธิการที่วัฒนา ฉายาธรรมกโม เจ้าอาวาสวัดป่าผากังดง
เจ้าค่ะ พอดีโยมก็ได้ รู้จักกับกัลยาณมิตรเนาะแล้วก็ได้มาวันนี้ก็อยากจะขอ
มาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้จักใครดอก
<laughs> เจ้าค่ะ
มาตามบุญ
สัมภาษณ์ ที่มาขององค์ปู่อนันตนาคราชเจ้าค่ะว่าพระอาจารย์ ทำไมถึงสร้างองค์ปู่อนันตนาคราช แล้วก็เป็นเจ็ดเศียรเจ้าค่ะ ขออนุญาตถาม
ก็ได้มาเขามาในนิมิตเป็นหนุ่มเทพบุตรเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยขึ้นมา หาที่กุฏิ บอกว่าจะมาขออยู่กับอาจารย์มาช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ได้ยินเสียงสวดมนต์พระอาจารย์แล้วมีความสุข ก็เลยถามว่ามาจากไหน ก็ มาจาก แม่น้ำโขง มาจากไหนก็แกก็บอกแล้วว่ามาจากแม่น้ำโขงแล้วทำไมได้มาอยู่ที่นี่ก็ตามอาจารย์มา รออาจารย์มานานแล้ว
อืม
แล้วก็เลยแกบอกว่าจะเกิดอยู่ที่นี่ อาจารย์ช่วยทำให้หน่อย ทีนี้ก็เลยว่าทำแบบไหน เขาก็บอกว่า ให้ช่วยปั้นรูปเหมือนขึ้นอยู่คู่กับอาจารย์ เพราะว่าจะมาสร้างพระพุทธศาสนาดูแลพระพุทธศาสนาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ อาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่มีเงินสักบาทเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ 4-5 ปี
เจ้าค่ะ
ว่าได้2 ปีเพิ่งมาอยู่ได้2 ปีก็ ทำวัดปฏิบัติไปธรรมดาของ สายครูบาอาจารย์ ก็เลยมาเข้าฝันว่าได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วมีความสุข ก็เลยขึ้นมาหา ว่า อยากมาอยู่ใกล้ พระอาจารย์ เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาทีนี้ก็เลย เปลี่ยนเป็นร่าง เป็นเจ็ดเศียร ขึ้นมาอยู่หน้ากุฏินี่นะหน้ากุฏินี่
อืม
ตรงที่อยู่นี่
เจ้าค่ะ อืม
ก็เลยบอกว่า ครั้งแรกก็ว่าจะไม่เชื่อใจแล้วล่ะครั้งแรกก็ว่าเป็นนิมิตเป็นฝันเฉยๆครั้งที่สองก็มาอีก ครั้งที่สามก็เลยว่าเอาถ้ามีบุญร่วมกันจริงๆก็ขอให้ทำสำเร็จ จะก่อขึ้นให้ ก็เลยมี เงินอยู่1,000 กว่าบาท เงินอยู่1,000 กว่าบาท แล้วก็ได้มา
เจ้าค่ะ
ชักชวนญาติโยมชาวผากลางดงเนี่ย มาอยู่นี่ปีที่สองปีที่สามก็เลยเริ่มนิมิต แล้วก็มีเจ้าภาพพอดีได้ก่อขึ้นมาปีแรกก็มีเจ้าภาพเข้ามาเงินมาทีละนิดทีละหน่อยนั่นแหละ ไม่ได้มาเป็นก้อน
เจ้าค่ะ อืม
ไม่ได้มาเป็นก้อนเพิ่งอาตมาก็จะไม่รู้จักใคร ในละแวกนี้เพราะว่าเป็นคนบึงกาฬ มาจากอำเภอเซกาเนี่ยก็
เจ้าค่ะ
มาเที่ยวก็เลยได้เข้ามาพักที่นี่ก็ ประวัติความเป็นมาก็ญาติโยมก็เลยนิมนต์ให้อยู่ เพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมีพระมีสงฆ์ที่มาอยู่ได้
เจ้าค่ะ
อาตมาก็เลยรับปาก ญาติโยมว่าจะ ช่วยพัฒนาสถานที่แห่งนี้ อยู่ในคู่พระพุทธศาสนาอยู่ทอดตลอดไปถ้ามีบุญต่อกันก็เลยได้มานิมิตเห็นองค์นี้แหละ
เจ้าค่ะ
เห็นรูปนี้แหละ ก็เลยได้ตัดสินใจสร้าง
อืม
ทีนี้ก็มี ญาติโยมเข้ามาบริจาคเรื่อยๆก็สร้างมาเรื่อยๆก็ใช้เวลา7
เจ้าค่ะ
เดือน ใช้เวลา 7 เดือน
อืม ในการสร้างใช่ไหมเจ้าค่ะ
ในการสร้าง
7 เดือนเร็วมากเจ้าค่ะ
แล้วก็เขามาบวงสรวงให้เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ ทางมาบวงสรวงแล้วก็ บวงสรวงเสร็จเรียบร้อยก็มีเจ้าภาพมาจากกรุงเทพไม่รู้จักกันหรอก
อืม
มาจากกรุงเทพก็มาถวายองค์พระนี่
เจ้าค่ะ
องค์พระปางประธานพร
อืม
ปีที่สองก็ได้บวงสรวงปีที่สอง
เจ้าค่ะ ก็อยากให้พระอาจารย์ฝากบอกลูกหลานบอกบุญค่ะ ที่ว่าจะถึงนี้นะคะ
ถ้าใครมีกัลยาณมิตรก็ ที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันกับพระอาจารย์ หรือสายบุญทุกๆท่านก็ขอให้มาร่วมกันบริจาคเพื่อจะ จัดงานบวงสรวง บวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ มีสวดพุทธาภิเษกมีสมโภชตาตั้งวัดแล้วก็สมโภชตาตั้งเจ้าอาวาส เพิ่งได้รับเจ้าอาวาสคนแรกของวัดนี้
เจ้าค่ะ
ของวัดนี้ ก็จะจัดขึ้นวันที่ 4 ที่ 5 เมษายนแต่ยังขาด เจ้าภาพขาดงบประมาณในการจัดครั้งนี้อยู่ เพราะว่าอาตมาก็ไม่รู้จักใคร ใครที่มีบุญต่อกันก็ขอให้มา ร่วมด้วยช่วยกันเพื่องานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดี ขอเจริญพรญาติโยม ขอให้มีแต่ความสุขความร่มเย็นเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
อาจารย์ก็พูดไม่เก่งหรอก
เจ้าค่ะ ค่ะ ช่องธิดามณีนาคราชนะคะ เมจิกก็ขออนุญาตเป็นสะพานบุญ บอกบุญให้กับวัดป่าผากลางดงในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็ตามแผ่นป้ายที่ขึ้นนี้เลยนะคะ ท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เห็นคลิปนี้ ให้บังเกิด โชคลาภด้วยฤทธานุภาพแห่งองค์ปู่อนันตนาคราช และองค์ปู่ดำบังบด องค์พญานาค ทุกๆพระองค์ ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไป ขอให้ลูกหลานสายยานาคราชทั้งหลาย ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ และด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งองค์บารมีพญานาคทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับเราลูกหลานสายยานาคราชทุกคน ได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และให้ได้ทิพยสมบัติแห่งเมืองบาดาล ประทานพร เป็นแก้วรัตนมณีที่ท่านได้บอกเอาไว้ลูกหลานท่านใดที่จะได้รับดวงแก้วมณีนาคราช อัญญารินในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญ และร่วมเป็นเจ้าภาพ เครื่องบวงสรวง องค์ปู่อนันตนาคราช องค์ปู่ดำบังบดในครั้งนี้ ทั้งช่องธิดามณีนาคราชจะมีของที่ระลึกให้กับทุกๆท่าน เป็นกำไลแก้วอัญญาริน และก็ลูกแก้วอัญญารินให้กับท่านเจ้าภาพทุกๆท่านในครั้งนี้นะคะ ท่านใดที่ร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถนะคะส่งชื่อที่อยู่หรือติดต่อทางช่องธิดามณีนาคราชได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเบอร์โทรนะคะ ไว้ให้เป็นช่องทางการติดต่อใต้ลิงก์นี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องมณีนาคราช และขอฝากกดแชร์บอกบุญให้กับเหล่าลูกหลานทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ